ปุสุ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  อีหล่าแม่ เฮ้ย จ๊ะกอดน้องหน่อยกอดน้อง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  สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับช่องนุชซี่ ชาแนลนะคะพี่น้อง วันนี้อยู่ที่สิบเก้าแล้วนะคะ สิบเก้าพฤษภาคมนะคะมื้อนี้กำลังสิไปรับน้องหิวจากโรงพยาบาลสัตว์อำนาจเจริญนะคะไปกับบอสสองคนนะคะไปกับบอสบิ๊กนะคะแล้วก็จะไปซื้ออุปกรณ์ทำโชว์ให้แม่ยุ้ยด้วยนะคะที่อำนาจเจริญนะคะพี่น้องแล้วก็จะเอามาจะตีไปใส่ฝาขอบล้อนะคะพี่น้องวันนี้เราไปกับบอสสองคนนะคะกับบอสบิ๊กนะคะตอนนี้กำลังสิเดินทางเลยพี่น้อง แต่งตัวเสร็จแล้วนะแต่ว่านุชซี่ไม่ได้แต่งหน้าพี่น้องขออภัยในความไม่แต่งหน้านะวันนี้ หน้าสดแห้งนะคะแต่ตอนนี้บอสน่าจะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเขาจะขึ้นมาหาบอสแล้วก็ ออกเดินทางกันเลยนะคะเพราะตอนนี้มันก็เที่ยงแล้วเพราะว่านัดกับบอสไว้เที่ยงนะคะพี่น้อง โอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยจ้า นี่เราตามหาบอสกันนะจ๊ะเพิ่นอยากรู้มากข้างล่างพี่น้องเพิ่นว่าไล่สดเพิ่นอหย่างจักอย่างนี่แหละ ตอนนี้เดินตามหาบอสก่อนนะ เพิ่นอาจจะลงมาข้างล่างหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ นี่ได้ยินเสียงเราแล้วพี่น้องได้ยินเสียงบอสแล้วนะฮะ เดี๋ยวเดินตามหาบอสกันจ้า อาจจะอยู่ห้องอ่าแพ็คของนะคะ อันนี้ทีมงานเพิ่นเฮ็ดโดมกำลังขึ้นเสาเลยพี่น้อง ขึ้นเสาแล้วสิบเสานะคะ เล็กเล็กเล็ก
ซื้อสองฟรีหนึ่งใครไปแล้ว
หนูมาฮอดแล้ว
มามาหรอวันนี้ด้วย
ผู้ไหนเอาไปสองคนแล้ว
เอาแหละแฟน คดีกันที่จะไปมัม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 กินยังดีป่ะไปกินกับเย็บเพิ่มเลยบอก
บอล
ก็เลยข่าว
สวัสดี
แม่นหยัง
ไปใส่
ก็ได้ไปดอก
เอาไปไปหยังก็เลยว่า
สวัสดีครับผม
สนใจยาหลานกับ
<laughs> เจเพ่นเจเพ่นบอดบอดเพิ่นมาจัดปูนะคะพี่น้อง
ไฟได้ข้างในน่ะ
ได้อยู่ได้อยู่จ้า ยังมาตามหาบอดเมื่อกี้นะเจอแล้วนะบอดมาจัดโป โกโก้นะคะ โอเคนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะไปแล้วนะคะ
ไปทางอร่อยด้วยออกมาแล้วบอก
มีใครหลอกกินนมจ้า มีใครหนึ่งอัตราหลอกกินนมนี่นี่นี่
ออกมา
ใครเมื่อกี้บอกว่ากินหม่
บอกว่าจะนอนหรือเปล่าไม่หนูไม่นอน
ำมีคนหลอกกินนมแล้วหนึ่งค
กินนมเหมือนว่าทุบหนังแล้วก็
น
ดึงแขนหนูลงจากที่นอนแล้วก็ลงมา
เพิ่นบอกว่าเอ้ยนอนใครจะนอนยกมือขึ้นนะท่านเพิ่นยกขึ้นนี่แบบนี้แหละพี่น้องว่าท่าน
ขึ้นที่นอน อยากไปนอนหรือเปล่าหรือว่าไม่อยากนอน
เออกินหม่ำเพิ่นว่า กินนอนกินนอนกินหม่ำข้าวนึ่งห่มผ้าอย่างดี กินแล้วแล้วนี่ออกมาแล้วแม่นบ่คุณหนู
มันกินรู้สึกว่าให้กินไงค่ะสีนอนให้กินอยู่หลอก
ไหนพี่ตาลอยู่ไหน
ตาล
เรียกพี่ตาลดิ
ตาล ตาลได้ไหม
พี่ตาลยางหน่อยพี่น้องยาง ไหนอาโกจิไปไหน นั่นไงใครใครน่ะ ใครน่ะ น้องหมูเหรอจุ๊บก่อนจุ๊บน้องหมูหน่อย
เพนกวินเพนกวิน
โอเพนกวินเหรอจุ๊บจุ๊บจุ๊บกวินหน่อยเร็วๆนี่
จุ๊บ
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บน้องจุ๊บน้องจุ๊บน้องยังไง ใครฟันสวยยกมือขึ้นเร็วๆใครฟันสวยจ๋าจุ๊บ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 ปุ๊สุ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  อีหล่าแม่ เฮ้ย จ๊ะกอดน้องหน่อยกอดน้อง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 
ลองนุ่มไปนอนแล้วก็กินเมิดแล้วก็ออกมา
ไหนเรียกอาโกจิดิเอ้าใครอะ
คิดไปนอนนี่ยัง
น้าเอ๊เหรอเนี่ย
ลองกินนมพี่
อ่า ยาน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 นาเอ๊ มันยานนาเอ๊ เอ๊ะนู่นเอา
เอาแกแบก
มากหลายแบบนี้
มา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 
มัมอีกแล้วเหรอ
สู้ไม่ได้ฉันก็บอกมาเธอไม่ได้นะ
ยอมแพ้
นี่เรามาเปลี่ยนเป็นว่าความเงินมาเปลี่ยนมันอยากให้จะมามามา
เวลายานเวลาผู้หญิงบอกว่ามัมมัม
ยกมือขึ้นไกลช่วยน่ะ ยกมือขึ้นไกลช่วย ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น
เบิ่งสายตา
ยกมือขึ้นไกลช่วยยกมือขึ้น
มัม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 
ยกมือขึ้นไปไหน
เอาไปไป
ไปไหนไปไหนในห้องบ่
เอา ไป
มันจะบนยมมอง
ไหนไปหากูจีเด้อ
มานี่มานี่ อ่ะปะปะ
บายบายก่อน
ผู้สุก่อนผู้สุก่อนให้มันผู้สุ อื
อ๋อ
ม
ปะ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 
ความนำกันหมดเหรอ
สี่เส้นของแล้วสี่เส้นของแล้ว
ไปไหว้พาบอกมาไปไหว้พาไปทุจ่าไปเลย
ไปไปทุจ้าทุจ้าทุจ้า
โอ้ยห้องกับว่านั่น
ไหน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 
ทุจ่านะ
ไหนไหนพระอยู่ไหนทุจ้า
นั่งลงดีๆค่ะนั่งลงดี
นั่งลงนั่งลงสวยๆเร็วๆนั่งลง
คือใจสุดท้ายคือเลย
ๆจ้า จ้าพระ
ทุไหนพระอยู่ไหน
จ้าพระเร็ว
ทุจ้าพระไหว้ไหว้ปู่เลยเร็วไหว้ปู่นั่นไงปู่
หูอยู่ตรงไหน
นู่นทุจ้า
ฟันทำไมปูแล้วดึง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 ฮับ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 เออ อ่าฟันทำไมนะฮับ
ไหว้ปู่ไหว้ปู่ ทุจ้า
เป็นไงต่ำไงต่ำ ไงต่ำ
นี่นี่ที่นอนนุ่มที่นอนนุ่ม
ไงต่ำ ก่อนก่อนเฮ้ยยังพอ แต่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 
โอ้เซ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 นี่ตกที่นอนอยู่
แต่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 
โอเคนะคะพี่น้องเดี๋ยว เอาเอา หัวหัวหัว
แต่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 
โอเคพี่น้องเดี๋ยวเราจะไปอำนาจกับบอสแล้วนะคะพอดีถาบอสก็เลยมาหยอกน้องถานะคะ โอเคเดี๋ยวเรา go to อำนาจเจริญกันจ้า นี่เฮามากิน เอ็ม เค เธอแหละชีวิตของลูซี่นะฮะ
อันอันนั้นชีวิตใช่ไหมเอาไว้ให้หน่อย
อันนี้บอส
กินอะไรในชีวิต
เอาไว้ข้างๆเธอ
เอาบ้านบอสด้วยสันนะ อันนี้บอสพามากิน เอ็ม เค นะฮะ
เคยทานไหมคะ เอ็ม เค ลูกเคยโอเค
เคย เอ็ม เค อยู่นะคะ
เคยกี่เคยแต่โอเค
โกกีโกกีก็ไปดินเนอร์บ่อยนะช่วงนี้น่ะ
โอ้ยอยู่กินเป็นสาวอัน
หนูเคย เอ็ม เค อยู่นะ
สาวอันคุณหนูอยู่แล้วเขาไปกินร้านหรูๆตลอดเลย
นี่อันนี้บอกพอดีมากทำธุระเยอะวันนี้
พอจะคุณแม่เขาพาท่านตลอด บน
มาซื้อผ้ามามาหับน้องหิวนะคะพี่น้อง บอกจะพามากินข้าวเช้าเที่ยงแรกพร้อมกันนะพี่น้อง
แม่แม่
เช้าเที่ยงแรกนะฮะขอบคุณบอสด้วยนะคะ
มาจ้า
สีนี่เสื้อพี่น้องบั้งไฟสไลเดอร์
อยู่ไหมให้ดูนะคะ
หนังบอสนะคะเดี๋ยวนุ
ชิมก่อนเลยที่ลงมาถูกชิมก่อน
นุสี่จะไปเบิง
นี่ค่ะหลอด
มือว่างนุสี่ไปเบิงแถแน่นอน นะคะ
ฝ่าเบอร์ซะ
โกจีดูหรือยัง
ยังเลยค่ะเมื่อไหร่มาเมื่อไหร่มาสิไปเบิ่งประท่านไปส่วนหนูเด้อ
ยังใช่ไหมเราไปพร้อมกันไหม ไปพร้อมกันเลยแบบอันพวกไอ้ บิวตี้อุ้มเมียไปน้ำกันเลยเฮา
อยากใส่เสื้ออันนี้ไปเบิ่งเนาะน่าจะมีหลายๆตัวเนาะ
มีแต่ฉันผู้เดียวกระดูบุญแล้วนี่ฉัน
อีหลี <laughs> นี่อาหารของเรานะคะ
ผู้ยังสร้างอะไรอย่างเลยมา
โอเคพี่น้องมากินน้ำกันเด้อจ้า
มามามา ฉันบสูฉันก็กินแล้ว
<laughs> เจ้าอยู่เขาบอด
มันไม่ต้องห่วงเลย
แล้วพี่น้อง แม่ต้อยจำได้อยู่วันนี้ <laughs> อันนี้คือน้องคุณหมอ
อันนี้เอาไว้ให้เอาไว้ให้บอกฉัน
รักษารักษาน้องนะคะต้องไถขนน้องออกด้วยนะคะ
ว้าย
ไปอยู่โรงพยาบาลเดือนหนึ่งพี่น้อง
มันนี่ก่อนมันนี่ก่อนมันนี่ก่อน
เรียนสิพอยู่แล้วดงดงแล้วพุ่น
ห้าไปแล้วก็จะจะหลับก่อน
เออบักหลาเลยแต่หัวนะคะไปรักษาหนึ่งเดือนนะคะ
ใช่
เข้าบ้านเข้าบ้านพอดีบ้านไม่แล้วแล้ว
บอดจ้ะพี่น้องบอดเป็นผู้อุ้มอุ้มขึ้นรถสุดฤทธิ์
เดี๋ยวพาไปแล้วออกหนึ่งก่อน
ขนเดี๋ยวผลกับย่าวข้าวเดียวพ่อลุง เมียนขนย่าวข้าวเดียว <laughs> ปู๊ยห่าวแห้งพี่น้องเพราะว่าไปไปอยู่โรงพยาบาลนี่เพราะว่าบ่ได้ออกไปไสเนาะคุณหมอก็คือให้อยู่ในเขตรักษา เพราะว่าขนมันก็สิบ่ติดง่ายนะแม่ต้อยก็ต้องไถขนออกรักษาขนไปนำจังซี่นะเดือนเดียวก็ ก็หายแล้วจังซี่นะไปแล้วบอดพาเรียนไปละพี่น้องนี่แม่ต้อยเพิ่นก็มาเตรียม
สวัสดีค่ะ
ตัวเตรียมตัวรับน้องหิว กับพ่อลุง
พูดอ่ะ บ่สนใจเขาเลย ไปอย่างเดียว
ห้องรักษาพยาบาลสองหมื่นพี่น้องพี่น้องสองหมื่นเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง อันนั้นหม่องกงน้องหิวอยู่นะคะพี่น้อง
ของเพิ่นถูไปให้แล้ว
นี่นะคะพี่น้อง กรงน้องหิวเสร็จแล้วนะคะ นี่ล่ะมีต่อยเพิ่งกระทำความสะอาดไปหาแล้วนะคะ มีบ้านมีแอร์นะคะ นี่ก็ก็ก็ถือว่ากว้างอยู่พี่น้องกว้างอยู่นะคะ ให้น้องอยู่ในนี้นะคะ ก็มีแอร์อะไรเหมือนเดิมมีไฟให้นะคะแล้วก็จะให้น้องอยู่นี่กับน้องห้องเต้นะคะพี่น้อง จะบ่ได้เปียกกระสิบ่ได้ไปเล่นเล่นน้ำฟงน้ำฝนนะคะก็จะมีแอร์มีไฟอะไรให้นะคะโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ไปรับน้องหิวกับบอสนะคะบอสพาไปรับน้องหิวนะคะก็น้องรักษาหายแล้วนะคะ โอเคพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะพี่น้องโอเคบ๊ายบายไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ